มาดูโจทย์ข้อนี้กันครับ มีจำนวนสี่หลักกี่จำนวนที่หารด้วยสามลงตัว และเลขโดดในแต่ละหลักเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก่อนอื่นนะครับ แล้วก็กำหนดให้ A B C D เป็นจำนวนสี่หลักที่ต้องการครับ A B C D นี่ไม่ใช่ A คูณ B คูณ C คูณ D นะครับ นี่สังเกตนะครับ มีขีดอยู่ข้างบน ก็นี่ก็หมายถึงจำนวนสี่หลักโดยที่มี D เป็นหลักหน่วย C เป็นหลักสิบ B เป็นหลักร้อย แล้วก็ A เป็นหลักพัน เงื่อนไขของโจทย์ข้อนี้ต้องการให้จำนวนสี่หลักนี้หารด้วยสามลงตัวนะครับ นั่นก็แปลว่า ผลบวกของเลขโดดก็ต้องหารด้วยสามลงตัวด้วย ทีนี้เราก็ใช้กฎการคูณในการนับจำนวนสี่หลักที่ต้องการนะครับ ก่อนอื่นตัว D เราก็สามารถเอาเลขโดดมาแทนได้อย่างอิสระนะครับ แต่โจทย์เขากำหนดว่าเลขโดดเนี่ยต้องเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราสามารถแทนเลขโดดเข้าไปใน D ได้ สี่ วิธีนะครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถแทนเลขโดดเข้าไปใน C ได้ สี่ วิธี แทนเลขโดดเข้าไปใน B ได้ สี่ วิธี แต่ขอกักตัว A ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ครับ เนื่องจากเราต้องการให้ผลบวกของเลขโดดนี่หารด้วยสามลงตัว เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทนเลขโดดเข้าไปใน B ใน C ใน D แล้วใช่ไหมครับ B บวก C บวก D ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ A ต้องช่วยนะครับ เช่นสมมุติว่า B บวก C บวก D ได้สอง A ก็ต้องช่วยนะฮะ ต้องเป็นหนึ่ง <laughs> เพื่อให้ผลบวกได้สาม แล้วก็จะได้หารได้สามลงตัว หรือถ้าเกิดว่า B บวก C บวก D ได้สาม A ก็ต้องช่วยนะครับ คือ A อาจจะเป็นเบื้องต้นฮะ A อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ อาจจะเป็นสามก็ได้ แต่ว่า A เนี่ยเป็นเลขโดดในหลักพันนะโจทย์เขียนชัดเจนว่าต้องการจำนวนสี่หลัก A ก็เลยห้ามเป็นศูนย์ A ต้องเป็นสามตัวเดียวเท่านั้นในกรณีที่ B บวก C บวก D ได้สาม เพราะฉะนั้น B C D หนึ่งชุด เราจะได้ค่า A เพียงค่าเดียวเท่านั้นนะครับ และสำหรับ B C D แต่ละชุด สามารถเลือกเลขโดดแทนในตัวแปร A ได้เพียงหนึ่งวิธีเท่านั้น ดังนั้น มีจำนวนสี่หลัก A B C D ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด ตามต้องการ กี่จำนวนครับ ก็เนื่องจากว่า D ได้สี่วิธี C ได้สี่วิธี B ได้สี่วิธี และ A ได้หนึ่งวิธี ก็เลยได้มาทั้งหมด หกสิบสี่ จำนวนตรงนี้ใช้กฎการคูณนะครับ เพราะว่าการสร้างจำนวนสี่หลักเนี่ยแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนก็คือเอาเลขโดดแทนเข้าไปใน D ขั้นที่สองก็เอาเลขโดดแทนเข้าไปใน C ขั้นที่สามเอาเลขโดดแทนเข้าไปใน B และสุดท้ายเอาเลขโดดแทนเข้าไปใน A เป็นสี่ขั้นตอน ก็ต้องเอาจำนวนวิธีของแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน ข้อนี้จึงตอบ หกสิบสี่ วิธีครับ